ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็เอามีดหลวงพ่อกวยมาให้ดูครับอันนี้ไซส์ควานช้างมีดเหน็บใหญ่นะครับจะเรียกว่าควานช้างก็ไม่ถูกนะครับ จะเป็นทรงมีดเหน็บใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดไซส์9นิ้วนะครับเนี่ย คือนาคหลวงพ่อกวยนะครับ อันนี้อยากจะให้ทุกท่านดู นาคมันจะเป็นลักษณะออกปากเป็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดหลังปี 2500 นะครับเนี่ย เห็นไหมอันนี้ขึ้นพายเงินนะครับมีดเล่มนี้ผสมแร่เงินเข้าไปด้วยนะครับเนี่ย ขึ้นพายเงินเลย อันนี้ไม่ใช่ใบเหล็กธรรมดานะมันเป็นเหล็กอาถรรพ์ผสมเยอะนะครับเห็นไหมขึ้นพายเงิน ผิวพายเงินแบบเหมือนผิวประหลอดผิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยเล่มนี้ อันนี้มาดู อันนี้กันนะอันนี้ก็เป็น ยังเป็นช่วง ยังอยู่กับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็อยู่กับหลวงพ่อเดิมท่านก็ฝึกทำมีดทำอะไรเนาะมีเอกลักษณ์อะไรเป็นของท่านเหมือนกัน นี่นะครับอันนี้ก็เป็นมีดที่หลวงพ่อลุ่งไม่ใช่นะครับหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกวยนะครับ ทำร่วมกันนะครับพูดผิดขออภัยนะครับ ผมชอบพูดลิ้นพันกันนะครับบางทีพูดไม่ครบประโยคต้องขออภัยทุกท่านนะครับ บางทีสมองผมมันไปไวนะความคิด <laughs> คำพูดมัน ตามไม่ทันนะครับ <laughs> ตามไม่ทันความคิด นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบปากเป็ดนะครับเนี่ย มีความสวยงามมากครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกเขาสัตว์นะครับเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิด ไม่รู้ทุกท่านจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวปรับกล้องกันนะครับ เล่มใหญ่นี่ เลย20นิ้วนะครับเนี่ย ประมาณ21นิ้วได้นะครับเนี่ย เห็นไหมหน้าก็จะออกปากเป็ดนะครับเล่มนี้เป็นมีดที่ผม เก็บมีดมาก็ จะร่วม ตั้งแต่เด็กแล้วอะ15 ปีได้นะครับเนี่ย เนี่ย เพิ่งเคยเห็นมีดหมอนะครับ ที่มันชุบ เดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ ไม่รู้จะเห็นชัดไหมขึ้นมา เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่สนิมนะครับเนี่ย ลองปิดไฟแป๊บนึงนะครับ นี่ไม่มีผลอะไร คือมันเป็นการชุบกระไหล่ทองนะครับ <laughs> มันเป็นการเปียกทองอะนะครับ สมัยใหม่ ถ้าศัพท์สมัยใหม่เขาจะเรียกว่าชุบนิกเกิลนะครับ ชุบกระไหล่ทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้วเขาก็ขัดมันมีร่องรอยการใช้ มานะครับ มีดเล่มเนี่ย ใหญ่มากนะครับเนี่ย ข้อหนึ่งศอกเลยอะนะครับ เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะครับ <laughs> เกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นนะ มีดที่ชุบกระไหล่ทองไปมีดแสดงว่าเจ้าของนี่ห่วงมากนะครับ มีดเล่มเนี่ยครับแล้วดูสัน เห็นไหมสันเป็นสันแบบเนี้ยนะครับผม มีดหลวงพ่อกวยเนี่ย ผม ตอนแรกไม่รู้ว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ นึกว่าท่านเป็นพระทางสาย แถวชัยนาทอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนหลวงปู่สุขวัดประคองมหาม ตอนแรกไม่รู้ว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ แต่ก็เห็นมีดช่วงแรกๆที่รู้จักท่านเนี่ย มีดท่านเนี่ยขายอยู่ 60,000 70,000 ถึง 500,000 เลยอะบางเล่มนะครับ ที่สวยๆ ที่เป็นลายหน้าเกี้ยวสวยๆอะ เนี่ยอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่นั้นมันเป็นด้ามงานะครับ ฝักไม้ ปล่อยไป 500,000 นะครับ ก็มีคนเช่าจริงนะ น่าจะเป็นสายตรงแบบคนที่เขานับถือจริงๆนะ แต่นี่เป็นมีดไซส์ควานช้างนะครับเนี่ย จะเรียกควานช้างไม่ถูกก็เรียกมีดเหน็บใหญ่นะครับ แล้วก็มีรอยจานอักขระเต็มเลย เนี่ยนะครับ ก็มีคาถาเนี่ยนะครับ เนี่ยมีรอยจานเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุงนะครับเนี่ย คือก็มีร่องรอยการใช้มีรอยชำรุด <laughs> นะครับ เนี่ย นี่ครับ ค่อนข้างจะตอกสวยนะครับ แต่ผมแบบ รู้สึกประหลาดใจก็ ตรงที่ว่ามันชุบกระไหล่ทองเนี่ยครับเนี่ย <laughs> ไม่เคยเห็นใบมีด คือใบมีดนี้มันจะเป็นมีด จะเรียกว่ามันเป็นเหล็กนะครับเนี่ย มันไม่ใช่ มัน จะว่าสแตนเลสก็ไม่เชิงนะ มันเหมือนเป็นอลูมิเนียมผสม อลูมิเนียมผสมนะครับ มันไม่ใช่อลูมิเนียมแท้นะครับ มันเป็นเหล็กอยู่ครับเล่มเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสมันต้องแวววาวหน่อยนะครับ แต่นี่มันหมองๆนะครับ เหมือนอลูมิเนียม แต่ว่า มันก็ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่สแตนเลสนะครับ มันเป็นกึ่งเหล็กนะครับ เล่มนี้ผมดูแล้วมันผสม นะครับ แล้วเขาก็ชุบกระไหล่ทองนะครับ เนี่ยดูสันนะครับ สันนี่เป็นลายดอกพุธนะครับ ดอกพุธ 4 อันนะครับ สวยมากนะครับ คือหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านเป็นพระที่เขาเรียกว่า รักลูกศิษย์ลูกหามากนะครับ แล้วก็เครื่องรางวัตถุมงคลท่านเนี่ย ท่านจะปาณีตในการทำมากนะครับ ปลุกเสกทุกฤกษ์ยามนะครับ ทุกคนทุกชนชั้นวรรณะสามารถใช้เครื่องรางท่านได้หมดนะครับ เป็นโจรก็ใช้ได้นะครับ เป็นคนเป็นตำรวจก็ใช้ได้นะครับ หรือเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็น ทุกอาชีพทุกชนชั้นนะครับ ใช้ได้หมดนะ เพราะว่า หลวงพ่อกวยท่านดูแล้วลูกศิษย์ท่านบางคนเนี่ยนะมันดวงชะตามันต้องเป็นโจรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็ปลุกเสกไว้ให้นะครับ บางทีมันโดนเขาแกล้งกลั่นแกล้งมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ามันโดนบีบต้องให้กลายเป็นโจร เป็นตำรวจอยู่ดีก็กลายเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็รู้ดีนะว่า เวรกรรมแต่ละคนมันพาไปอย่างนั้นนะครับ ท่านก็เลย ตั้งเครื่องรางมาเนี่ยนะครับ ท่านจะปลุกเสกทับไว้หลายๆฤกษ์ยามนะครับ แล้วก็ทุกชนชั้นวรรณะเนี่ย สามารถ พกห้อยเครื่องรางท่านได้นะครับ แล้วก็จะรอดพ้นรอดภัยนะครับ บางทีชะตากรรมคนมันเป็นงั้นนะ <laughs> ไม่รู้จะว่าไงนะครับ ท่านก็เป็นพระที่ มีวิชาอาคมเยอะนะครับ แล้วก็จิตท่านเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ในยุคของท่านเนี่ยนะครับ แม้แต่หลวงปู่หมุนกันตสีโลนะครับ วัดบ้านจาเนี่ยก็ยังยอมรับท่านนะครับ ก็ต่างคนต่างเลื่อมใสกันนั่นแหละนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเอามาให้ทุกท่านดูนะครับ แบบ เคยเห็นไหมนะครับ มีดชุบกระไหล่ทองนะครับ หรือว่าเปียกทอง หรือว่าชุบนิกเกิลทองนะครับ ถ้าเรียกศัพท์สมัยใหม่ ถ้าเรียกแบบโบราณหน่อยก็เปียกทองนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยมันไม่มีสนิมขึ้นเลยนะ มันเป็นสนิมแบบ จะว่าสแตนเลสมันจะเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ มันก็จากที่บ้านผมเปิดโรงงานรับซื้อโลหะ ของเก่าทองดงทองแดง มีซื้อชิปทองคำด้วยนะที่มันอยู่ในแผงบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ ผมเห็นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับ มันเอาเหล็กดูดเนี่ยติดนะครับ แม่เหล็กดูดติด แต่ว่าต้องเป็นแม่เหล็กแบบชนิดพิเศษอะที่มันดูดแรงๆนะครับเนี่ยติดอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่ามันอัตราส่วนน่าจะดีนะ น่าจะเป็นเหล็กผสมสแตนเลสแล้วก็พวกดีบุกอาจจะมีอลูมิเนียมด้วยนะครับ เนี่ยใบมันจะแบบ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ขึ้นสนิมเลยนะครับ คือมันเป็นเหล็กยุคอุตสาหกรรมแล้วนะครับหลังปี 2500 แล้วล่ะนะครับเนี่ยจะคล้ายๆรุ่นหลวงพ่อกัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับใบเหล็กอย่างเงี้ย หรือหลวงพ่อน้อยนะครับพ่อโอดวัดจันเสน นะครับ อะไรอย่างนั้นนะครับ พ่อโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมีลักษณะนี้นะครับ ใบมีดก็จะเรียบเนียนสวยนะเพราะมันเป็นเหล็กยุคอุตสาหกรรมแล้วสกัดเหล็กดีนะครับ เนี่ย แล้วก็ชุบกระไหล่ทองซะด้วยนะครับแล้วก็ตัวคาถาอักขระเนี่ยเพียงพิเศษนะครับเนี่ยแล้วดูหงอนนะครับ หงอนพญานาคเนี่ยโอ้โหผิวสวยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็มีร่องรอยการใช้นะครับเห็นไหมรอยเขาเช็ดมาอะไรมานะครับ เนี่ยมันสวยมากเลยครับ ยันพระเจ้าอมโลกนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ แต่พวกนี้จะเป็นเหล็กอาถรรพ์นะเหล็กผสมอยู่นะครับเนี่ย เห็นไหม เหล็กมันจะเนี่ยมีคีตกรรมผิวไฟนะครับเนี่ย เกิดจากเหล็กหลายชนิดนะครับมารวมกัน นะครับ บางทีมันก็ ประสานกันไม่ดีมันก็จะเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ยนะเป็นผิวของเหล็กนะครับ เหล็กดีเหล็กเก่าเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ยิ่งอันนี้ยิ่งชัดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเล่มนี้นี่ขึ้นพายเงินเลยนะครับเนี่ย ผสมแร่เงินอะไรเยอะด้วยนะครับเนี่ยเล่มเนี้ย มีทั้งเหล็กทั้งแร่เงินเนี่ยเล่มนี้นะครับของอาถรรพ์ เนี่ยขึ้นพายเงินเลยนะครับเนี่ยอันนี้เห็นไหมอันนี้ก็ขึ้นสนิมแสดงว่ามี สนิมของโลหะที่เป็นเหล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมขึ้นสีน้ำตาลเลย เนี่ยขึ้นพายเงินนะครับเนี่ย เล่มนี้ก็ ชุบ เขาเรียกว่าเปียกทองอ่ะค่ำทองอ่ะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะผมไม่เคยเจอมีดลักษณะเนี้ยนะก็ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะครับพี่ท่านหนึ่งเขาก็แบ่งมาให้นะพอดีก็ต้องใช้เงินพอดีนะครับแม่เขา ต้องการใช้เงินนะครับไม่รู้ว่าป่วยหรือว่าอะไรนะพี่เขาก็แบ่งมาให้นะก็ขอขอบพระคุณ พี่มากนะครับที่แบ่งมาให้ผมนะครับ พี่ก็รักแม่นะครับผม ก็แบ่งมาให้นะก็ทดแทนพระคุณพ่อแม่ไปนะครับเนี่ย พี่เขา ผมโอนเงินไปให้พี่เขานะพี่เขาส่งของมาให้ผม แล้วพี่เขาโอนให้แม่หมดเลยแล้วพี่เขาไม่มีเงินส่ง พัสดุมาให้ผมอะผมต้องโอนไปให้ใหม่ครับแล้วก็แต่ผมก็ไม่ได้ขอเงินพี่เขาคืนแล้วครับ <laughs> พี่เขาลืมครับว่าโอนให้แม่หมดเลยนะแม่คนรักแม่นะครับดูแลแม่นะครับคนดูแลพ่อแม่นี่เจริญนะครับ <coughs> วงเล็บต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีนะ <coughs> ถ้าเป็นพ่อแม่ที่มันทิ้งเราไปตั้งแต่เด็ก หรือพ่อแม่รังแกฉัน หรือว่าพ่อที่มันข่มขืนลูกสาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะ หรือว่าแม่ที่มันทิ้งเราไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็ อีกกรณีนึงนะ ถือว่า ไม่ใช่ละ <laughs> คือ สังคมมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ชีวิตวุ่นวาย <laughs> โหเหมือนหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยท่านรู้ไงว่าชีวิตคนมันไม่เท่ากันนะ ท่านก็ปลุกเสกเครื่องรางทับไว้ให้แบบ หลายฤกษ์ยามหลาย คาถาอาคมใช้ด้านไหนแล้วแต่ท่านจะปลุกเสกประจุฤทธิ์ไว้แบบไว้ดีมากครับ เดี๋ยวมาเทียบดูนะครับ เจ้าของเก่าน่าจะรักมากครับเล่มเนี้ยนะครับ เนี่ยเทียบให้ดูนะครับ นาค ลายพญานาคต่างๆ นาคจะเป็นออกนาคออกปากเป็ดนะครับ แม้กระทั่งสิงห์รูปหล่อหลวงพ่อกวยเนี่ยที่เป็นทองเหลืองก็ออกปากเป็ดเหมือนกันนะครับ นะครับผมเนี่ยวิธีดูนะ ผมจะพลิกไปด้วยอะไรไปด้วยนะ แล้วก็บางท่านถามเรื่องจิตตานุภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> บางคนนี่ ทำสมาธิไม่ได้นะ เพราะว่าชอบดูโซเชียลหรือภาพ สาวๆมาเต้นโยกอะไรบ้างใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีภาพมันติดหัวมันไม่สามารถรวมสมาธิได้ โอ้เรื่องปกติครับ ผมนี่เป็นคนชอบวาดรูปชอบวาดภาพจะอยู่ในหัวผมเยอะมากครับ ภาพดีบ้าง ภาพไม่ดีบ้าง ภาพคนต่อสู้กันบ้างอะไรเงี้ย เยอะนะครับผมอะภาพผู้หญิงเซ็กซี่อะไรเงี้ย เพราะผมเป็นคนวาดอนาโตมีคนด้วยอะไรเงี้ยนะ ผมก็ ภาพพวกนี้จะอยู่ในหัวผมเยอะนะ แต่ผมสงบได้ไงนะครับ เวลาภาพมันขึ้นมาในหัวเนี่ย ผมก็รู้มันขึ้นมาในหัว ก็ไม่ได้ไปสนใจ ไม่ได้ไปเพ่งตาม ไม่ใช่ภาพมันขึ้นมาแล้วเราอารมณ์ฟุ้งซ่านตามภาพที่เราเห็นเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันถือว่าไปตามอารมณ์ไปตามกิเลสนะครับ ก็เห็นมันขึ้นมาก็ขึ้นมางั้นแหละนะครับ ปล่อยนิ่งไปเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับ ถ้าเราไปเอาอารมณ์ไปตามมันนี่เป็นนั่นนะครับ พอสงบปุ๊บเนี่ย เราก็กำหนดจิตรู้ไปต่างๆนานานะครับ <laughs> จะทำอะไรหรือจะวิเคราะห์อะไรครับ ใช้การวิปัสสนานะครับ หรือเราจะเพ่งสงบ บางคนชอบ ผมนี่นั่งสมาธิได้เป็นวันนะ ผมไม่ได้โม้นะ แต่ว่าก่อนที่จะมานั่งสมาธิให้มันสงบได้เนี่ยนะครับ ต้อง ถ้าเรื่องบางคนมันเจ็บตัวเจ็บ กระดูกเจ็บตูดนั่งมากๆก็อาจจะเป็นริดสีดวงทวารต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับ ถ้านั่งเนี่ยต้องนั่ง ตัวตรงนะครับ หายใจเข้าออกเนี่ยให้มัน เลือดลมมันไหลเวียนดีนะครับ แล้วก็นั่งสมาธิเนี่ยก็ นั่งขาขวาทับขาซ้ายนะครับ มันจะ พวก ถ้าเป็นนั่งธรรมดาแบบคูเข้ามาเนี่ย บางทีมันจะไป กดทับอัณฑะเราด้วยนะครับ หมายถึงส้นเท้านะครับ มันจะแบบบีบ มากดดันอัณฑะเรานะเพราะว่าเป็นพระเป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ใส่กางเกงในด้วยนะไม่มีชุดชั้นในเนี่ยมันจะ ทำให้เกิดเป็นโรคอัณฑะได้นะครับ เกี่ยวกับพวก ต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ย ต้องหยุดกินของทอด ของมันของอาหารฟาสต์ฟู้ดทุกอย่างอ่ะหยุดกินนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่ดีต้องไปกินของต้มนะครับของนึ่งแทนนะครับถ้าใครอยากนั่งสมาธินานนะครับไม่งั้นจะขาชาเหน็บชานั่ง5นาที10นาทีขาเหน็บชาแล้วมันมีทริคนะครับผมเนี่ย ฝึกมาเยอะนะครับ ทริคนะครับไอเรื่องสัมผัส พลังงานพุทธคุณอะไรเงี้ยทำไมผมทำได้เพราะผมฝึกมาเยอะผมไม่ได้เล่าให้ทุกท่านฟังเฉยๆนะครับ บางท่านก็งงเอ๊ะทำไมผมเอามีดลักษณะนี้มานั่นนะครับบางคนเขาไม่ยอมรับแต่ผมยอมรับเพราะว่าผมทดลองใช้มาแล้วนะครับ ทั้งมีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อ กันหลวงพ่อกวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเครื่องรางต่างๆเนี่ยนะครับ บางคนก็เป็นเรื่องเคมีในร่างกายนะบางคนเนี่ยเป็นราคะจริตแบบ เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางเซ็กทางอะไรอย่างเงี้ยจะแรงครับมันเป็นเรื่องของเคมีในร่างกายนะครับ บางคนเนี่ยห้ามตัวเองไม่ได้นะแบบไปเที่ยวผู้หญิงไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันเป็น ต่อมทำงานในร่างกายเราคือมันเป็นเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเซลล์ในร่างกายเรามันก็ทำงานปกตินะครับบางทีมันก็จะผลิต สเปิร์มผลิต ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเงี้ยออกมามากกว่าคนปกตินะเพราะว่ามันเป็นสัญญาณของคนมีชีวิตไงร่างกายบางคนมันทำงานไม่เหมือนกันนะบางคนแข็งแรงมากบางคนแข็งแรงน้อยครับบางคนก็กล้ามเนื้อเยอะบางคนก็กล้ามเนื้อน้อยนะครับ บางคนก็เอวอ่อนตัวอ่อนบิดอะไรมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนเป็นราคะจริตเนี่ยอย่างผมเนี่ยเป็นคนจะราคะจริตแรงเหมือนกันนะครับ มันก็มีวิธีนะก็คือกินน้ำมะตูมนะครับเขาเรียกว่าปรับเคมีในร่างกายนะเพราะว่าผมมัน เขาเรียกเหมือนอะไรอะ พวกฮิสทีเรียมั้งเป็นพวก ที่มันใช้เกี่ยวกับพวกเรื่องโรคเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ผมจำไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรศัพท์นะครับ มันก็มีวิธีปรับเคมีร่างกายนะกินน้ำมะตูมนะครับมันจะช่วยลดการผลิต ฮอร์โมนที่มันเกี่ยวกับพวกทำให้เรามีอารมณ์ทางเพศอะไรเงี้ยมันก็จะลดลงนะ ก็กินสมุนไพรน้ำสมุนไพรเงี้ยได้นะครับแล้วก็ไปทำสมาธิหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นวิธีปรับเคมีร่างกายนะครับแล้วทีเนี้ยเราทำสมาธิมันก็จะทำง่ายนะครับพอทำง่ายเนี่ย บางคนนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงนะกว่าจะสงบนะแต่บางคนนั่ง10นาที5นาทีก็สงบแล้วแล้วจิตเขาก็ไปอย่างอื่นต่อแล้วพอสงบปุ๊บเขาก็กำหนดรู้นะครับบางทีอยากจะแก้ไขงานหรืออยากจะจินตนาการหรือว่าอยากจะสัมผัสพลังอะไรเงี้ยหรือว่าอยากจะปลุกเสกอะไรให้เข้มขลังเนี่ย สมาธิความสงบเนี่ยมันต้องได้นะครับสงบแบบไม่ยินดียินร้ายอะไรเลยนะไม่ฟุ้งซ่านไม่อะไรแล้วก็ กำหนดจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวนะแล้วก็ถ่ายเทพลังงานส่งออกเข้าไปประจุฤทธิ์ในวัตถุมงคลต่างๆเงี้ยหรือว่าเราเห็นอะไรเงี้ยจับดูเนี่ยมันจะมีพลังนะครับพลังงานอยู่ นะครับมันทำให้เรารู้นะครับว่าเนี่ยเป็นของแท้ไม่แท้ของเก๊ไม่เก๊นะครับหรือของเอาแอบเอาไปสวด แอบแบบเป็นของเก๊แล้วก็เอาไป เข้าในโบสถ์แอบสวดอะไรเงี้ยมันก็จะรู้นะมันเป็นพลังงานที่แบบ มันคนละอย่างกันนะระหว่างคนมีฤทธิ์ประจุฤทธิ์เข้าไปกับคน ไม่มีฤทธิ์นะครับเสกเข้าไปเนี่ยมันจะแบบสวดเอาอะสวดยัดอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะต่างกันนะพลังงาน อันนี้นะอัน นี้ผม พยายามจะแนะนำทริคเรื่องการฝึกจิตนะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปรับรู้สัมผัสอะไรพลังพวกนี้พยายามไล่คาถากันตัวเองก่อนนะครับ แบบให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับคุ้มครองรักษานะไม่ให้สิ่งเลวร้ายเข้ามาใน ซึมเข้ามาในจิตแล้วเพราะบางอย่างมันจะมีพวกของดำพวกไสยดำไสยเวทดำที่มันไม่ดีอ่ะบางทีมันจะเข้ามาในตัวทำให้เราแบบ เพี้ยนเพี้ยนอ่องๆไปเลยก็มีนะครับบางคนนะครับ เพราะว่าเครื่องรางหลายอย่างมันก็ มีทั้งแบบสายขาวสายดำนะนะครับผมก็อย่าท้อนะครับฝึกปฏิบัติไปเนี่ย ก็ค่อยๆเดี๋ยวมันจะรู้ทริคเองอ่ะบางคนไม่เคยฝึกจิตทำสมาธิเลยแต่มีสมาธิมากก็มีนะ อย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยไม่ใช่ชาวพุทธเลย เป็นคนคริสต์อ่ะศาสนาคริสต์นะครับแต่ว่ามีสมาธิมากกว่าคนที่ฝึกจิตมานานๆอีกอ่ะมันเป็นของใครของมันอ่ะมันเป็นแบบธรรมชาติอ่ะมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะ บางคนเนี่ยไม่ บางคนทำสมาธิไม่ได้นะแต่ให้คิดแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยจะไวมากนะแต่ให้มาทำอะไรนิ่งๆแบบเนี้ยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นการวิเคราะห์แก้ไขแบบเป็นดีไซเนอร์เลยอะดีไซเนอร์ก็คือพวกแบบชอบแก้ไข พัฒนา งานให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะไม่ว่าจะเป็นหนังโฆษณาหรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรพวกเนี้ยหรือว่าการออกแบบอะไรเงี้ยเขาจะออกแบบให้มันใช้ง่ายขึ้นดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นนะมันเป็นการ วิปัสสนารูปแบบหนึ่งนะพวกดีไซเนอร์เนี่ยเวลาผมเรียนเกี่ยวกับพวก computer art com sci คอมอะไรพวกเนี้ยมันเกี่ยวกับพวกการออกแบบพวกนี้จะใช้การ จินตนาการใช้ด้านการวิปัสสนาคิดวิเคราะห์แยกแยะแบบแยบยลมากนะละเอียดมากนะ ครับผม มันเลย จะไปไวนะพวกเนี้ยจะเก่งด้านวิปัสสนาแต่ถ้าคนเก่งด้านวิปัสสนาแล้วมาทำสมาธิเนี่ยบางทีมันไม่นิ่งนะก็ทำไม่ได้เลยแต่ถ้ารู้จุดของตัวเองอะทำไปเรื่อยๆนะ อ๋อ ในศัพท์ ทาง บาลีเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาสวะกิเลสเนี่ยทำยังไงจะให้สงบระงับนะครับ อารมณ์ภาพนิมิตอะไรความฟุ้งซ่านเนี่ยถ้ารู้จุดตัวเองอะดับมันได้นะ คนที่เก่งด้านวิปัสสนาเนี่ยจะ ทำให้ตัวเองนิ่งเนี่ยหาวิธีให้ตัวเองนิ่งเนี่ยแบบ ง่ายมากนะครับ แล้วจิตมันก็จะ ไปเรื่อยๆนะมันจะพัฒนาไปเรื่อยไปจะบางคน เนี่ยเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เลยนะผมเนี่ยเป็นบ่อยนะตอนเด็กๆอ่ะผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับผมจะเห็น เมื่อก่อนผมจะปั่นจักรยานไปโรงเรียนอ่ะข้างทางเนี่ย ปั่นไปโรงเรียนบ้านสันเจ้าไกต่อตอนเด็กนะ ผมจะเห็นเหรียญ5เหรียญ10อ่ะอยู่ข้างทางนะแล้วก็ปั่นจักรยานไปละ แล้วเจอจริงๆนะ <laughs> คือมันเห็นอะไรล่วงหน้ามันเป็นนิมิตอ่ะฝันช่วงเช้าๆนี่จะเป็นอะไรที่แม่นแบบ มันจะเกิดขึ้นจริงอ่ะนะครับผมฝันช่วงเช้าๆเนี่ย ผมสังเกตตัวเองหลายรอบนะถ้าฝันอะไรช่วงเช้าๆหรือว่ามันจะเป็นนิมิตที่ดีนะ ครับผม เจอบ่อยนะครับบางคนนี่หนักกว่าผมอีกนะแบบ ไม่เรียกว่านะมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับเขานะบางทีแบบเห็นข้อสอบอะไม่ได้อ่านหนังสืออะไรไปเลยแต่ว่าเห็นข้อสอบล่วงหน้าแล้ว ก็ไปถึงก็ทำผ่านนะครับ ได้คะแนนเกือบเต็มอะ <laughs> บางคนเป็นระดับนั้นเลยนะครับมันมีจริงๆนะคนที่แบบ จิตมัน เขาเรียกว่าข้ามช่วงเวลาข้ามเส้นแบ่งเวลาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยแบบเห็นล่วงหน้าไปแล้วอะบางคนมันเขาก็จะมีนะครับผมเนี่ยเป็นบ่อยนะแต่บางทีมันนึกๆเหมือนเราเคยเห็นในฝันนี่หว่า ตอนเรามาเรียนอยู่ม.รังสิตเนี่ย เราก็เคยเห็น ว่าเรามาเรียนที่เนี่ย ตั้งแต่เราอยู่มัธยมแล้วนะครับ มันจะเห็นอะไรเป็นฉากจากฉากนะ ในฝันนะแล้วก็เป็นจริงเขาเรียกว่าเดจาวูนะแต่ถ้าเป็นศัพท์ ของทางพุทธนี่เขาเรียกว่าเป็นนิมิตที่เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้านะเป็นอนาสตังคยานรูปแบบหนึ่งนะครับ บางทีก็อาจจะมีคนมาดลใจให้เห็นในนิมิตบ้างอะไรบ้างเป็นเทพสังหรณ์บ้างบางทีก็เห็นด้วยตัวเองนะมันรู้ตัวอีกทีอ้าวว่ะเหมือนเราเคยเห็น อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยก็ มาเล่าสู่ทุกท่านกันฟังนะสำหรับคนที่อยากจับพลังงานพุทธคุณได้เนี่ยผมก็เทคนิคของผมมันก็มีหรอกแต่ผมไม่รู้ไงว่าทุกท่านจริตเป็นยังไงไปหาจริตให้ตัวเองให้เจอนะครับถ้าใครติดหนังโป๊ติดอะไรมากเนี่ยแสดงว่า ให้เบาลงหน่อยไปปรับเคมีร่างกายนะครับกินอะไรที่มันลดฮอร์โมนน่ะเกี่ยวกับด้านเซ็กเรื่องพวกนี้นะครับหรือไม่ก็ต้องแบบ ไปเจริญอสุภะนะครับ พระบางรูปเนี่ยสายปฏิบัติสายพระป่าเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามันติดผู้หญิงนะติดสาวงามติดอะไรเงี้ยนะครับเวลาผู้หญิงมันเข้าไปขี้ไปเยี่ยวในห้องน้ำอ่ะเราแบบ พระอาจารย์ท่านให้แบบ เฮ้ยมึงเข้าไปนะครับ <laughs> ไปดมขี้ดมเยี่ยวต่อให้ผู้หญิงสวยแค่ไหนเนี่ยนะครับสวยเลิศเลอ perfect ขนาดไหนนะ ขี้เยี่ยวมาไงก็เหม็นเหมือนกันเลย <laughs> ทีนี้มันจิตมันก็จะเริ่มคลายได้นะครับเนี่ยโอ้โหมันเนี่ยฝึกแบบสมัยโบราณนะ เนี่ยผู้หญิงเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยไปเนี่ยชอบ เรื่องเพศเรื่องเซ็กดีนักเรื่องอะไรฮะให้ไปดมเห็นไหมมันไม่ใช่ของสวยงามนะครับ <laughs> เอาพระบางรูปเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ <laughs> ท่านสอนลูกศิษย์อะสายพระป่าเนี่ย <laughs> ไม่มีอ้อมค้อมนะครับไม่มีประหารกิเลสอย่างเดียวนะครับเอาสมาธิมาทำลายกิเลสอะไม่ใช่เอาสมาธิเอาไปแบบเป็นทาสกิเลสต่อยอดอะไรให้มันลุ่มหลงไว้เรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> ผมยังแบบคิดตลกอยู่เลยนะแบบทุกท่านแบบ ไปดมขี้กินขี้กินเยี่ยวเวลาห้องน้ำใหม่ๆมันก็มีกลิ่นอยู่แล้วนะคนนะผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะสวยจะ ดีเลิศเลอ perfect ขนาดไหนมันเป็นอ่ะผู้ชายก็เหมือนกันนะครับสำหรับผู้หญิงที่แบบ ติด เกี่ยวกับร่างกาย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมันก็มีหมดแล้วนะครับเพราะธรรมชาติมันถูกสร้างมาอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> นี่นะครับเอามาให้ดูเอามาดูอีกครับนาคปากเป็ดนะครับเนี่ย หลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ย นาคปากเป็ดชุบกระไหลทองนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นนาคปากเป็ดหลวงพ่อกวยเหมือนกันแต่อันนี้ขึ้นพายเงินนะครับเนี่ย ไม่ใช่เปียกเงินมานะครับไม่ได้ชุบนิกเกิลเงินไม่ได้ชุบเงินมานะแต่ว่ามันเป็นผิวประหลอดมันผสมแร่หลายอย่างนะมีแร่เงินแร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แต่ว่าที่แปลกเลยก็คืออันนี้นะครับไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนะครับ <laughs> เนี่ยเอามาทุกท่านดูนะครับครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆเด็ดๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ จริงๆมีดเล่มนี้ผมมีประสบการณ์ทุกเล่มแหละนะครับที่เอามาให้ทุกท่านดูเนี่ย บางเล่มผมก็จะปล่อยนะครับบางเล่มก็ไม่ได้ปล่อยต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอย่างเล่มนี้ก็ได้มาก็หายปวดหลังนะครับ อีกเล่มนึงได้มาก็หายป่วยนะครับ <laughs> แปลกดีนะครับผมว่ามันในห้องผมเนี่ยที่ผมเก็บวัตถุโบราณชุดใหม่มาเนี่ยมันต้องมีอะไรนะ เขาอาจจะมาเตือนมาอะไรให้แบบแบบคุณเก็บไม่ได้นะคุณต้องปล่อยอะไรเงี้ย <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ครับผม แต่เนี่ยเหมือนมันพวกนี้มันจะสะท้อนของแรงมากนะหลวงพ่อกวยเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีเป็นผีรังควานหรืออะไรมารังควานเรากระเด็นหมดนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับท่านใดที่อยู่ทางโลกก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทางโลกนะครับท่านใดที่อยู่ทางธรรมก็ขอเจริญรุ่งเรืองทางธรรมนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่ไข้ไม่ติดคุกไม่ติดโควิดนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ